ก็สวัสดีครับ อยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ก็การที่ผมทำคลิปลงเนี่ยครับ ผมก็ไม่ได้หวังว่าจะสร้างรายได้อะไรนะครับ เพราะผมเองผมก็มีรายได้ของผมอยู่แล้วนะครับ แต่ผมทำเพื่อจะแบ่งปันความรู้นะครับสำหรับพอได้เห็นคนเข้ามาดูแล้วนะครับ มันก็มีกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีทำให้เกมเนี่ยมีโฆษณาทั้งวันทั้งคืนนะครับ แต่จะไม่ได้ทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ แต่จะบอกวิธีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่โทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าของโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เข้าไปที่วันเวลานะครับ เวลาบ่ายโมงของประเทศไทยนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นของประเทศเกาหลีใต้นะครับ บ่ายโมงของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นเกมนะครับ เกมมันก็จะมีโฆษณาให้เราดูนะครับ ต่อมาเวลาห้าโมงเย็นของประเทศไทยนะครับ ให้เปลี่ยนกลับมาเป็นประเทศไทยนะครับ เกมมันก็จะมีโฆษณาให้เราดูต่อเนื่องเลยครับ พอถึงเวลาสองทุ่มนะครับสองทุ่มของประเทศไทยนะครับ ให้เราเปลี่ยนโซนเวลาเป็นประเทศนอร์เวย์นะครับ เกมมันก็จะมีโฆษณาให้เราดูต่อไปอีกครับ ก็แค่นี้แหละครับ คือพูดถึงเรื่องโปรเรื่องอะไรเนี่ย ผมบอกเลยครับว่า การโปรนะครับ ตัวเกมตัวนี้นะ คือทำอ่ะมันทำได้อยู่ครับ แต่ทำแล้วเนี่ย มันจะเล่นได้นานแค่ไหนนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเล่นได้ไม่เกินสองอาทิตย์สามอาทิตย์หรอกครับ เพราะเกมตัวนี้มันเป็นระบบออนไลน์แล้วเขามีการตรวจจับตลอดนะครับ เขาจับได้เขาก็บล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องโปรเรื่องอะไรเนี่ย ผมว่าอย่าไปทำนะครับ ถามว่ามันทำได้ไหม ผมก็เห็นเขาทำกันนะครับ ของเวียดนงเวียดนามก็เห็นทำ full team เวียดนามอะไรนะครับ เห็นทำอยู่ครับ แต่เขาไม่ได้มาทำมาถ่ายตอนที่เขาโดนบล็อกให้เราดูนะครับ เขาถ่ายเฉพาะตอนที่เขาทำคอนเทนต์นะครับ ตอนตอนที่เขาโดนบล็อกเขาไม่ได้มาถ่ายนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็ทำแบบวิธีผมดีกว่านะครับ ปั้นโฆษณาดีกว่านะครับ ถ้าจะทำให้แบบมีเงินเยอะๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมลาไปก่อนครับ